ส่ไปเลยค่ะ หม้อใหญ่เลยนะคะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ เอาแบบ วันนี้แอปเปิลจะทำคลิปแบบเร็วๆนะคะ สไตล์ลูกทุ่งเนาะเพราะ หิวจัดเลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันเอง Apple It's MeApple นะคะ วันนี้ Apple ขอนำเสนอ แกงเห็ดรวมนะคะ ใส่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็บวบนะคะ แล้วก็ นี่คือใบย่านางของเรานะคะ Apple จะเอาใบ ผักขมมาทำเป็นย่านางแทนนะคะ เพราะว่า Apple ไม่มีย่านางนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหนนะคะว่าโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเห็ดกันนะคะ อันไหนที่ยัง ดอกใหญ่อยู่ อันนี้ก็จะไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะฉีกเอาเฉยๆนะคะนี่ ฉีกเห็ดเฉยๆเนาะ ส่วนเห็ดนี้เราก็จะมาหั่นกันนะคะ บวบเดี๋ยวแอปเปิลขอแยกนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ เอาแบบ วันนี้แอปเปิลจะทำคลิปแบบเร็วๆนะคะ สไตล์ลูกทุ่งเนาะเพราะ หิวจัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละ แซ่บเวอร์นะคะ วันนี้แบบรวดเร็วนะคะ แกงเห็ดสไตล์ฉันเองแอปเปิลนะคะ วันนี้เราจะมาใส่หน่อไม้ฝรั่งไปด้วยนะคะ เพราะว่า แอปเปิลไม่กินหน่อไม้นะคะแอปเปิลแพ้หน่อไม้เนาะ อุ้ย เราจะเอาชิ้นประมาณนี้ เห็นนะคะ ส่วนหน่อไม้ฝรั่งของเราเราก็จะมา ตัดเอาตรงปลายมันนะคะอย่างนี้ตัดเป็นท่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะหิวมากเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตำพริกกับ หัวหอมกันนะคะ ตำไม่ต้องแหลกนะคะพอ พอแหลกนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยนะคะ เรามาปั่นน้ำย่านางกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราขั้นตอนแรกเราจะเทน้ำย่านางก่อนนะคะ ที่แอปเปิลปั่นไว้เนาะ นี่แล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาเศษออกก่อนนะคะ นี่ น้ำย่านางของเรานะคะ แล้วก็เอาน้ำล้างด้วยนิดนึงนะคะ นี่ โอเค เห็นไหมคะ เราก็จะเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ น้ำเปล่าเนาะ โอเค พริกที่เราตำไว้นะคะ เอามาใส่เลย จากนั้นก็ตามไปด้วยเกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปเนาะ โอเคนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำปลาร้าของมาดามนะคะ อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ จวกเดียวนะคะ แซ่บเวอร์เราก็ใส่บวบก่อนนะคะ เพราะมันสุกยากเนาะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ดทุกอย่างที่เรามีแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ หม้อใหญ่เลยนะคะเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ง่ายๆนะคะวันนี้ รวดเร็วหิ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 วนะคะ แป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะน่าทานเออสีสันนะคะ แล้วก็ใส่ไปด้วยใบโหระพานะคะเราไม่มีผัก เราไม่มีโหระพาไทยแต่อันนี้ก็ใช้ได้นะคะกลิ่นหอมเช่นกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆได้เวลาชิมกันแล้วนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เห็นไหมคะน้ำเหมือนน้ำยะนางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมนะคะแอปเปิลจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ แกงเห็ดสไตล์ฉันเองแอปเปิลนะคะ นี่นะคะ สีน้ำย่านางก็เหมือนเลยนะคะ อร่อยไม่แพ้กันค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมานำมาใช้ดูนะคะว่าอร่อยจริงๆแทนน้ำย่านางของบ้านเราได้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยน้ำปลาร้าค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับฉันเอง Apple ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Time's been moving slow.